สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยามว่างข้างบ้านวันนี้
ระวังข้างบ้าน
มาพาชวนลูกชายมาปลูกผักครับ
สวัสดีครับ
มาเริ่มกันเลยครับ
วันนี้เรามาปลูกผักกันครับ
นี่เป็นผักที่แปลงที่เตรียมไว้นะครับ มีหญ้าก็ถอนหญ้าก่อนครับ ถอนหญ้าก่อนครับถอนหญ้าก่อน ถอนหญ้าก่อนนะครับถอนหญ้าถอนหญ้า
นี่อะไร นี่อะไร อ่ะ
ถอนหญ้าครับถอนไม่ได้หมดเลยครับ ถอนไม่ได้หมดเลย ถอนแล้วก็
มียาด้วยเหรอ
โอ้
ยา
เอาขยับไปขยับไปขยับไปเดี๋ยวพ่อถอนให้ดูนะครับ หญ้าครับเยอะฝนตกมากหญ้าก็เยอะครับ นี่เตรียมไว้แล้วครับ
นี่เดี๋ยวนี้ แม่ก็ไม่ยอมดูความคิดว่าดู
นี่เป็นแปลงที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็มีผสมแกลบ ดำ แกลบนะครับผสมแกลบ ขี้วัว แล้วก็ขี้เค้กครับ ผสม แต่ต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก15 วันแล้วครับ15 วันถึงเดือนหนึ่งเพื่อให้มัน เจือจางนะครับ ให้มันคลุกเคล้าเข้ากัน หลังจากนั้นก็เริ่มครับเริ่ม ครับเริ่ม
เอาเม็ดผักก่อน
ต้องพรวนดินครับ ลักษณะการพรวนดิน ทำกันแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เอาอะไรก่อน
ใช้คลาดครับใช้คลาด
โรยตามใช่ไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยโรย ใช้คลาดครับมันจะทำให้ งานเร็วขึ้นและออกมาดีกว่าครับ เป็นการ นี่หญ้าด้วยครับหญ้าที่เราถอนไปหมดด้วย จะได้ออกนะครับ หลังจากนั้นก็ เม็ดผักครับที่เตรียมไว้ เป็นกวางตุ้งนะครับ สูงๆหน่อยครับสูงๆหน่อย จะได้ทั่วถึง
ถึงขั้นต้องแกะซองใหม่เลยครับนี่ หมดไวมากครับ
จริงเราทำแปลงแบบนี้เรา สามารถผสมรวมกันได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปแยกอีกทีหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องคัดว่าตรง
เดี๋ยวครับใจเย็นครับคุณครับ
หวานสูงๆครับหวานสูงๆ หวานสูงๆ โอเคครับ
ตอนนี้ก็หมดไปแล้วหนึ่งแปลงนะครับ
หลังจากนั้นก็ เอาสเลนสีดำครับที่เตรียมไว้
สเลนสีดำครับ
อ้าวต่อลูกชายเอาดึงไปตรงโน้นให้สุดเลย อ้าว
ดึงมาครับดึงมา
ทีนี้ ดึงมาแล้วก็คลุมครับคลุม คลุม คลุมให้สุดเลยลูกคลุมให้สุดเลย โอเคครับ คลุมที่สุดแล้วนะครับส่วน อันนี้มันไม่พอ นะครับมันไม่พอ เอานี้มาก่อนได้ครับ
มันไม่พอครับเดี๋ยวต้องเอารั้วมาก่อนครับเอารั้วมาปูไว้ก่อนครับ โอ้ยกลัวจะเหยียบแรงเหลือเกิน เดินตามเข้ามาเลยครับเดินตามเข้ามาเลย นี่มาชื่นชมผลงานแปลงผัก ซึ่งคุณมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นเอง ผมต้องไปช่วยก่อน ตอนนี้ก็กำลัง เก็บสเลนสีฟ้าด้วยครับ นี่
ลูกชายเอาสเลนสีฟ้าปูทีนึง
ก็ต้องปูสเลนสีฟ้าด้วย
ปูเอา
แล้วก็ปูแบบนี้ได้เลย ปูเอาให้สุดๆไปเลย โอ้ยอย่าเหยียบนะครับ
นี่นะครับ
ไม่อย่างนั้น
พอเราปูเสร็จแล้วก็ เนี่ยครับเก็บอันนี้เก็บ ด้วยลูกเก็บอ่ะ
ต้องเก็บขยะด้วยนะครับ
เก็บครับ
นี่ขยะต้องเก็บครับ
แล้วหลังจากนั้นก็
ดีเดี๋ยวเรามาก่อนครับตอนนี้รดน้ำต้นไม้
ต้องแล้วก็รดน้ำอีกทีครับ เหตุที่เอาสเลนมาก
แล้วเก็บขยะได้ครับ
ลางนี่หนึ่งก็ มีประโยชน์ตรงนี้กันไก่แล้วก็กันกวาง แล้วก็ ทำให้เมล็ดผักงอกเร็วขึ้นครับ รดน้ำไม่ชุ่มนะครับ แต่นี่เป็นเพราะว่าฝนมันตกเยอะผมก็เลยรดไม่เยอะมาก
ต้องรดน้ำชุ่มๆนะครับ แต่ถ้าใครฝนตกไม่ต้องรดน้ำนะครับ
แล้วเวลาเรารดน้ำอย่างเงี้ยไม่เม็ดผักมันก็ จะไม่ ไหลไปกับน้ำครับโอเคลูกชายไปเอาน้ำมาอีกหนึ่งครับ และนี่ที่เหตุผลที่ปลูกดาวเรืองไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่า ดาวเรืองเนี่ยเวลาเรารดน้ำดาวเรืองหรือว่าฝนตกมาเนี่ย กลิ่นของดอกดาวเรืองเนี่ยมันจะช่วยไล่แมลงได้ครับ เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ
อืมก็ถ่าย
นี่ตอนนี้ผมได้มายกน้ำมาหนักมากเลยครับ ต้องมาลดน้ำให้ชุ่มด้วย ต้องรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ โอ้ยทางเดินเยืนยากมากครับ รดน้ำไปให้ชุ่มครับ นี่รดน้ำไปเลยครับ รดน้ำไปครับตอนนี้รดน้ำไปก่อนครับ รดน้ำไปก่อน รดน้ำไปให้ชุ่มฉ่ำ
อืม
แค่นี้ผมว่าก็ไม่น่าจะพอแล้วนะครับ
ไป
ผมลืมบอกนะครับนี่ตรงนี้คือ สวนข้าวโพดนะครับตรงนี้เป็นสวนข้าวโพด ฮัลโหลเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นสวนข้าวโพดนะครับมีต้นกล้วย มีมะเขือ แล้วก็ต้นนี้ต้นอะไรผมจำไม่ได้ อ๋อต้นข่าเพิ่งนึกออกต้นข่าเฮ้ย นี่ครับเดินตามผมมาเลยครับเดินตามมาครับ นี่ครับ ตรงนี้ที่คุณเห็นเป็นต้นมะนาวนะครับนี่ตรงนี้ต้นมะนาวครับ ปลูกไว้หลายปีแล้วครับ ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับกว่าจะขึ้น นี่ส่วนตรงนี้ครับ เป็นสวนสับปะรดครับ นี่เป็นสวนสับปะรดครับ ก็ปลูกไว้นานเช่นเดียวกัน
ครับก็
นี่ตอนนี้พ่อของผมมาแล้วครับ
เป็นแปลงนะครับแปลงที่ปลูกไว้ฝั่งโน้นเป็นกล้วยหอมฝั่งนี้กล้วยไข่นะครับแล้วก็นี่เป็นกล้วยน้ำว้า
โอ้โหปลูกไว้หลายกล้วยจริงๆนะครับ
นี่เป็น ข่าครับข่าข้าวโพด มะเขือพริก
โอ้เขาบอกท้ากับผมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับต่อ
นี่มา ต้น ดาวเรืองมันล้มครับก็เลยต้องหาไม้มา
พยุงครับ
พยุงไว้ก่อนครับ
นี่แม่หาไม้มาพยุงครับไม่งั้นจะเดินยากครับ นี่เขาเอาไม้มาสองท่อนนะครับ ไม้นี่เหนียวมากครับหักไม่แทบไม่ได้เลย นี่เสียบต้นไม้กันต่อ
ครับโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ